สวัสดีครับน้าครับ สวัสดีครับ น้าขายตำอิหยังนะครับนี่ครับผม
ตำกล้วยนะจ๊ะ
ตำกล้วย ตำ
กล้วย ตำบักยม
บักยม ตำบักเฟืองบ่
จ้า
แต่ว่าบักเฟืองนี่ใส่กับตำกล้วยบ่หรือจั่งใด
แม่น รวมใส่กัน
โอ้ ตำรวมก็มี
จ้า
เอาตำรวมนี่แหละอะ
เอาเผ็ดบ่จ้ะ
เอา บ่เผ็ดครับ ตัวนี้ให้เพิ่นบ่
เดี๋ยวตำให้ตูก่อนก็ได้ เขาสั่งสองครกจ้ะ
เอาให้เพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเอาทีหลัง
เซเว่นมันบ่เป็นหยังจ้ะ
บ่ มันสิพอเพิ่นบ่ล่ะ ได้ล่ะ เมื่อหรือบ่
จ้ะ
พอนะพี่น้องครับ เอา โอเค ตำมาจักปีแล้วครับ ตำอันน่ะ
10 กว่าปีนะ
เท่าไหร่ก็
10 กว่าปีเนี่ย
10 กว่าปี
จ้ะ
ป๊าด ของแท้พี่น้องครับ เอา ตำกล้วยครับ ผสม สูตรนี้จน
ใส่ถุงใส่กล่องค่ะ
เอาอันใส่กล่องก็ได้ครับผม บักยุ่ม บักยุ่ม ซิมได้บ่ครับผมน้อง บักยุ่ม
ได้ค่ะ ได้
ซิม ซิม พี่น้องครับ ซิมเอา ขายซุมื้อบ่ครับ หรือว่าขายเฉพาะวัน
ช่วงมันเกี่ยวข้าวก็หยุดแม่จ้ะ แม่น ช่วงหน้าฝน
น้าอยู่บ้านใดนี่
ไม้ลาว
ตำบล
เมืองหงส์
อ๋อ เมืองหงส์
แม่น เมืองหงส์ อำเภอจตุเฮาน่ะจ้ะแม่น
อำเภอจตุ
เมืองหงส์นี่แม่จ้ะ แม่น
ครับผม
ตัวฮู้จักบ่
ฮู้ ฮู้ ฮู้ครับ จ้ะ ใส่กล้วยพี่น้องครับ ตำบักดนนึงว่าดี จนฮู้แล้วว่าดี 10 กว่าปีแล้ว ของแท้พี่น้องครับ หากินยากเด้นี่ เนาะน้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
อยู่จตุก็มีผู้เดียวนี่แหละจ้ะ
นั่นล่ะ อยู่บ้านผมบ่มีเด้แบบนี้
มีลูก
เอาของนกพวกนี้เอาใส่ถุงด้วยค่ะเพราะว่าสิเอากลับบ้าน
จ้าลูก จ้าลูก
พี่น้องครับ เอา
เดี๋ยวให้โตก่อน
ครับ ครับผม ปลาแดกก็ของเจ้าของเฮ็ดเองบ่แม่
แม่นจ้า ปลา
แม่เราเฮ็ดเองทุกอย่างเลยพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านมานะครับ จตุ ขายหม่องใด ขายหรือว่าย่างขายตลอด หรือว่ามีหม่องขายบ่
ก็นั่งอยู่เซเว่นในสองเอกนี่จ้ะ
เซเว่น ปตท. พุ้นบ่
แม่นจ้ะ เดี๋ยวนี้มันแดด มัน
เออ ผมบ่เห็น เพราะเขาเฮ็ดใหม่ เขาเฮ็ดใหม่มันแดดเนาะ
แม่นจ้ะ แต่กี้ก็นั่งอยู่นั่นแม่จ้ะ แม่น เขาเฮ็ดใหม่มันแดด
ครับผม ตำบักกล้วยพี่น้องครับ ผสมเลยพี่น้อง ใส่บักยุ่มเนี่ยนะครับ แล้วก็บักเฟืองครับพี่น้องครับ โอเคครับ ตำมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ สวรรค์ครับ เป็นตากินครับเลยครับพี่น้องครับ เปรี้ยวๆแบบนี้ครับ ปลาแดกกับเจ้าของเฮ็ดเองว่าดิ
จ้ะ
หอมเลย
ตัวซิมบ่
เอาซิมก็ได้ครับ ซิมก็ได้ เอา
จ้ะ
ของแท้เลยพี่น้องครับ ซิมได้พร้อม เอา ซิมเลยพี่น้อง มา มา
พอดีค่ะจ้ะ
สุดยอด สุดยอดครับ
ใส่กล่องเลยนะจ๊ะ
ใส่กล่องเลยครับ
อันตัวซิมแล้วบ่ซิมอีกอะ
40 บาทพอดี
จ้ะ แม่นค่ะ
ราคาสุทธิ 40 บาทครับ สวัสดีพี่น้องครับ เรียบร้อย
จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ตัวอยู่โซนทางไหนนี่
ผมบ่
แม่น
อยู่แถวๆ พุ้นล่ะครับ ไอ้ดงกลางครับ
โอ้ ดงกลาง
เรียบร้อยพี่น้องครับ ไป อย่าลืมผ่านมาก็แวะซื้อครับพี่น้องครับ บักยมพี่น้อง ตำกล้วย ครับผม
จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ เอา ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ